อ้าวสวัสดีนะครับ วันนี้ครับทุกคนนะครับก็อยู่ผมนะครับเอิร์ธวิศวะเย่ ในวันนี้ครับเราก็อยู่กับ Minecraft อีกแล้วกับ part ที่สามนะครับ หลังจากรอบที่แล้วครับเราก็สร้างเป็นบ้าน เอ บี ซี แล้วก็สร้างฟาร์มไป แล้ว part นี้นะครับเราจะสร้างเป็นบ้านหัวใจ นะฮะเป็น เป็นแลนด์มาร์คของประเทศนี้เลย ก็คือจะทำเป็นบ้านรูปหัวใจนะครับอ่ะ part นี้เต็มๆเลยฮะเราจะสร้างเลยนี่ด้วยสีชมพู ปุ๊บ สร้างนี้จะเหมาะปะวะ ไม่เหมาะว่ะ มันไม่เหมาะสร้างริมๆหน่อยแล้วกัน นี่ตรงตรงนี้ตรงนี้แล้วกันอ่านี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี้แล้วก็อันนี้มันจะสร้างยากหน่อยนะ นี่สร้างขึ้นมาเงี้ย เอ้ยมันไม่มันก็ไม่ยากมัน มันเชิงว่ามันก็ไม่ยากนะ จึ๊บจึ๊บ มันแค่สร้างนานเฉยๆ เพราะเออเคยสร้างบ้านรูปหัวใจไปแล้ว แต่ว่าไม่ถ่ายให้ดูไงยุคนั้นยังไม่ถ่ายให้ดูแค่เล่นเฉยๆ ทำไงเดี๋ยว ข้างนอกสีม่วงข้างในสีชมพูไหม เอาเงี้ยสีเนี้ยสวย สีม่วง ม่วงไหล อืม ก็สามารถไปทำกันต่อได้ครับเป็นบ้านรูปหัวใจ โอ้ย เอ็น พี ซี เกะกะเดี๋ยวไปฆ่าไม่ให้ตายเลย เอ็น พี ซี ทีมก็น่าเบื่อมันเยอะเกิน นี่เดี๋ยวจะถ่ายตอนคืนให้ดูว่า เอ็น พี ซี ที่เยอะเงี้ยมันจะหายไปหมดเลย เดี๋ยวจะดูรู้อยากรู้ไหมว่ามันไปไหน เดี๋ยวรอให้คืนก่อนกลางคืนอ่ะ เอ็น พี ซี มันหนีซอมบี้กันอ่ะ โอ้โห หนีแบบไม่ห่วงชีวิตเลย อืม คราวนี้เราจะสร้างบ้านรูปหัวใจกัน ซึ่งบ้านรูปหัวใจเราต้องสร้างใหญ่ๆนะ ถ้าเกิดอยากให้ข้างในมันใหญ่ๆ แต่บ้านรูปหัวใจนี้ก็ถามว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อืม น้อยมาก คือมันจะดูแคบๆ ถ้าสร้างใหญ่ไปมันดูน่าเกลียดมากเลยอะ อย่างเงี้ยมันจะดูน่าเกลียดนะเนี่ยสร้างใหญ่อย่างเงี้ยน่าเกลียด แต่ไม่เป็นไรมันเท่ดี ไม่มีใครทำตามหรอก อืม ข้างบนนี้ เอาเป็นสีชมพูเลย <laughs> มันดูน่าเกลียดแน่เลยถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย อ่าจึ๊บ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เอิร์ธสร้างอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ เผื่อ เอ้ย แบบเอ้ยอยากสร้างอย่างเงี้ยแบบ ใครอยากให้เอิร์ธสร้างอะไรก็เม้นเอาแล้วกัน อ่ะ วันนี้ก็มาสร้างบ้านรูปหัวใจให้ดูก่อน จึ๊บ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  สู่จักรวาลที่สด ร้องเพลงเฉยเลย อ่าปึ๊บ เราเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันแทงลงมา ให้เป็นรูปหัวใจอ่ะ เดี๋ยวตรงกลางอย่าเพิ่ง อ่า ใครก็ถ้าเกิดใครอยากจะสร้างตามก็สร้างได้นะ รูปหัวใจ มันแหวกแนวดี นี่ได้แล้วรูปหัวใจ แล้วเดี๋ยวไปปิดด้านหลัง ด้านหลังสีม่วงอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีชมพูเอ้ย นั่นแหละ เดี๋ยวปิดก่อน อ่านี่ก็ได้แล้วจะเป็นสีชมพูสวยน่ารักกุ้งกิ้งเลย ดู นี่ แล้วฝั่งนี้เราก็ ปู <coughs> part นี้เต็มๆมอบให้กับบ้านรูปหัวใจเลยนะครับ เอื้อ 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 ข้างในไฟมันต้องเป็นไฟ อ้อไฟนี้มันจะสวยไหมวะ เอาไฟนี้แหละ ข้างในนี่แหละ วางไปก่อน ตรงนี้นะมันเป็นรอย เออเขาเรียกว่าอะไร มันบุ๋มลงไป เราจะทำให้พื้นมันเรียบๆนะ เอ็น พี ซี มันรอที่จะขึ้นมันเนี่ย อย่าแม้แต่จะคิดไม่ให้ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวพื้นที่แค่นี้ก็พอละ นี่ข้างในก็จะงดงามอย่างนี้นะครับ โอ้เวล ตรงนี้ถ้าเราตัดออกมัน มันก็จะเห็นข้างบน ไม่สวย เพราะตรง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องปิดไว้นะ นี่ ก็ได้แล้ว บ้านรูปหัวใจ เย่ อีประตูวิวา แอะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างในกัน เอื้อ ตรงนี้ใต้ล่าง ใต้ล่างทำไงเดี๋ยว มันไม่สวย มันมืดด้วย วางไฟเรียงอย่างนี้เลยกัน เท่ดี ไม่เอาวางไว้บนพื้น โอเค ได้แล้ว นี่บ้านรูปหัวใจดู โอ้เสร็จแล้วมันจะสวยอย่างนี้ แล้วถ้าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ เฮ้ย ฝั่งนี้ดูสวยกว่าวะ ในความคิดของเอิร์ธนะ อ๋อ คิดออกแล้วทำไงต่อ นี่ ทำงี้เลย เออ นี่ น่าจะเท่ดี เอื้อ อืม เห็นไหม ไอ้ไฟมันจะเป็นเหมือนตา ตากับปาก เดี๋ยวทำปากใหญ่ๆหน่อย นี่ทำเป็นหน้าเลย เห็นปะ อืม แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงกันปะวะ นี่ ทำเป็นตา มันจะทำให้ไฟข้างในแล้วไฟข้างนอกมืดด้วย นี่ ส่วนประตูเป็นปากฝั่งนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างบันได บันไดเอา อ้าว แหลก อ้าว ดับเลย เอาละครับ ก็สำหรับเมื่อกี้นะครับ เกิดการผิดพลาดอันครั้งใหญ่นะครับ คือเกมมันดับปึ๊บ อ่า ก็งั้นเราไปเจอกัน part หน้าแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวจะตกแต่งให้สวยๆงามแล้วให้ทุกคนไปทำตามกันเลย ก็สำหรับวันนี้ครับ กับ Minecraft นะครับ เวอร์ชันที่ ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย